ก็สวัสดีครับพบผมช่าง Phetto FF ครับ
แต่ว่าระเบียบมันก็จะหนัก
ขออภัยที่วันนี้ต้อง
แต่มันดีต่ออนาคตเพราะว่า
เกิดอะไรขึ้น
Aotto FF จริงจ้าวันละจ้า
คาถา2-1ผิดคนแล้วจ้า สวัสดีครับพบผมช่าง Phetto FF ครับวันนี้มาพบผมในการ2-2กับ จำเอ้าชิบหายลืมตัวบอ
หัวแตก
ยิดเค มันมีไอ้บอปะวะ
โอ้แรงฮีโร่อีกทำได้แค่นี้เหรอ
อันนี้ใคร
โอ้โหเอาไอ้บอลติดหน้ากูเลย
ท่านผู้ชม ผมกดอัดคลิป นี่เพิ่งกลับจากโรงเรียนสดๆร้อนๆดูจะแบตผมได้ 6%
โอ้ได้แค่ตัวแล้วครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลม
กอกูจะแตกแล้วเฮ้ย
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผม
ยิงกับมันดิ
จัดให้ แล้วให้กูมาประชิดเนี่ยนะมึงก็รู้อยู่กูเล่นระยะไกล มีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผม เนื่องจากอัดสดๆร้อนๆกลับมาถึงโรงเรียนก็อัดเลย
โอ้ยอัดตัวกูจะตายแล้วชิบหาย โอ้เน็ตดีเลย
วันนี้เราให้ Aotto FF ออกโรงเต็มที่ เรามาเพื่อวิ่งเล่น มา
เล่นก่อนดิเพชรไอ้เหี้ยกูยิงเกาะกูจะแตกอีกแล้ว
โอ้โหกูจัดตัวมันแตกแน่ หัวแตกว่ะ
หาหัวนะหาหัวนะ
รู้ไหมการหาปกคลิป
ก็หัวนะไปหยอ
รู้อะไรไหมโอ๊ต วันนี้กูนั่งหาปกคลิปโคตรนานอะ ไม่รู้จะไปทำปกคลิปตรงไหน ก็เลยอ่ะริมเขื่อนแล้วกัน คลิปนี้อัดคลิปเดียวคลิปล่าสุดเลยครับผมไม่ต้องสงสัย
ก็ตาแรกของวันนะก็ยิงหัวได้เลยอ่ะ
โอ๊ตแล้วมึงรู้อะไรไหม คือกูเพิ่งลงรถมากูเดินเข้าบ้านมา คือไอ้น้องกูบอกสร้างเลยชิบหายละคือแบตเครื่อง Oppo เครื่องที่เอาไว้อัดเสียงเหลือ 5% แบตเครื่องกูก็เหลือ 5% ชาร์จมาได้เปอร์เซ็นต์นึง ก็ยังรอด โอ้โหเน็ตอย่างปิง
ใหญ่ไปห้ามไปไหนนะ เข้าใจไหม
เสียงใครวะ
โอ้ไอ้บอกกู ไม่ติดเลย โอ้ก็ตัวกูอีกแล้ว หัวแตกไปดิ
เย็ดเคพี่โอ๊ตกูเอาว่ะ อ้ายอ่ะ
หัวแตกสอง
กูไม่เกี่ยวนะ
ไฮไลท์นะ ไฮไลท์นะ
อยู่ไหนที่แบบหยิบให้หน่อย
ทำได้แค่นี้เหรอปากดีอะแล้วอีโรอีกทำได้แค่นี้เหรอ
ไม่ว่าง
ไหน
ก็ในตะกร้านั่นนะ มีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผม คลิปนี้ถ้าดังไปหรือเบาไปก็ คุณผู้ชมโปรดจำไว้
เอาอีและอีโรอีทำได้แค่นี้เหรอเนี่ย ไม่เห็นเหมือน ไม่เห็นเหมือนปักเลย ไม่เห็นเก่งเหมือนปักเลยโอ้ ไม่ไหวเลย
ไม่ไหวเลย เฮ้ยแบบวิ่งขึ้นไปแล้วแบบหัวสองตัวติดนี่จะเป็นอะไรที่แบบ
แม่มาส่ง
เน็ตปิงว่ะโอ๊ต
เหี้ย
ข้างนอกแล้วไง ข้างนอก
โอ้โหมันมาหากูสองตัวเลยวะ โอ้สองตัวเลยวะ โอ้
ไหวเปล่า
ไม่ไหว ไปแล้วจ้า โอ้โห
โอ้เน็ตปิงว่ะ
เออปิงมากอะ กูถึงไม่ไหวอะ
อุ้ยเชี่ยหัวแตกว่ะไอ้สัตว์
โอ้โห
ไอ้เชี่ยเน็ตกูปิงอ่ะเป็นอะไรวะ 5G นะเนี่ยไอ้เพจมันอยู่ทางขวา
รู้
ระวังด้วย ทางขวามีทางขวา
กูไม่รู้จะเอาตัวไหน
มาแล้วมาแล้วเพชรยิงดิ
โอ้ย
ตั้งไงวะ ปิดอีกด้าน
ลืม
ปัญญา ถ้าเจาะไอ้วอนี่แม่งโหทุเรศมากเลยนะมีคลิปนะ
เจ๋ง ไม่ได้มีคลิปคนเดียวด้วยโอ้ยมันเจาะว่ะ
ไม่มันยิงเรียกเฉยๆวางไอ้วอตั้งแล้วก็โดดออกไปยิงเลย โป๊ะ
เฮ้ยทำไมไม่โดน ไม่ไหวว่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยรู้อ่ะ
ปิงจัด เดี๋ยวเราดูในคลิปเลยโคตรปิงอ่ะ
ใช่ปิงมากเลยเหี้ย
ไม่รู้ปิง
5G กูเป็นอะไรวะ
ไม่รู้ปิงอะไร ปกติไม่ปิงขนาดนี้เนี่ย
เออเหี้ยกูตั้งไอ้วอลไม่ติดเลยอะเกมเนี้ย
ท่านผู้ชมคิดว่าถ้าสมมุติว่าเราแพ้ จบเกมไปจะเป็นยังไง
โอ้โหมันก็คงด่ายับอะ มันก็แบบว่าได้แต่คุยแหละไอ้เหี้ยเอาจริงๆมันก็เล่นชนะกูไม่ได้หรอกอะไรประมาณนี้เดี๋ยวแม่งก็พูดอย่างเงี้ยไอ้สัส
<laughs> โอ้ยใครมันขอเข้าร่วมจังเลย ไม่ว่างเว้ย โอ้ยมันอะไรครับเนี่ย
เล่นสองคนน่ะเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยสองคนน่ะเกินไปหรือเปล่าไอ้เหี้ย
ไปอยู่ อยู่ไหนตำแหน่ง
มันอยู่ตรงกูมันอยู่ตรงกู
ไหนวะ
เนี่ยข้างหลังมึงอ่ะ
ล่าสุดขอแหวนทองแดงให้หมากินซะแล้ว
โอ้ยเฮียเข้าหลังหัวแตกไปเย็ดแม่
โอ๊ตมาช่วยกูด่วน
ใจเย็นกูขอซ้ำแม่งก่อน
เต็มที่โอ้ยกดผิดปุ่ม ถ้าผมเล่นเออก็ขอไปท่านผู้ชม เกมนี้ไม่ได้ตั้งตัวอะไรเลย
พันยาแป๊บพันยาแป๊บใจนะ
ครับ กูจัดเองไอ หัวขาวเหรอหัวขาวเหรอ ก็เกือบตายอ่ะนะเข้าหัวไป104ท่านผู้ชมสังเกตเน็ตนะ เน็ตไม่ได้ปิงอ่ะ
โอ้ตัดตัวแตกไอ้เหี้ย
ท่านผู้ชมสังเกตนะครับว่าเน็ตมันไม่ได้ปิงนะมันเน็ตมัน41แต่มัน นี่แหละนั่นแหละครับ เห็นกันอยู่
ก็เป็นประมาณนั้นแหละไอ้เหี้ย
แล้วประเด็นคือหาปุ่ม
เดี๋ยวมันจะหาว่าร้องอัดตัวไอ้เหี้ย ตัวเดียวอย่าพูดมากไอ้สัตว์
แล้วทำไมปุ่มซื้อของมันอ้าวไฟเต็ม ท่านผู้ชมไฟผมเต็มอีกแล้ว มาแล้วครับท่านผู้ชม เราก็ยังคาอยู่หน้านี้เช่นเดิม เมื่อกี้ไฟเต็ม ดีมันไม่เต็มตอนหนึ่งตอนออกไปยิง
เฟสมาช่วยกูด่วนไอ้สัตว์โดนลุม
อะไรยังพูดไม่จบเลยเศร้าจัง โอ้โห กูเอาตัวไหนก่อนดี เฮ้ยระหว่างนั้นมันมีตัวหนึ่งอ่ะมันถนัดนั่งยิงหัวเต็มหัว โอ้ยไอ้นี่ก็คม
เพชรไหวเปล่า
ไม่ไหววะ
หัวแตก ไม่เดียวเองนะ
ไม่ได้แอคนะกูหาปกคลิปสวยๆที่สุด ในการทำโอเค อย่ามาว่ากูไอ้เหี้ยยิงได้แล้วแอคหรอ ไม่เอานะ ท่านผู้ชมต้องเข้าใจผม
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าแรงกิโลอีกแล้วครับเนี่ย
ท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมผม
ไม่อยาก คืออย่างนี้ไม่อยากขึ้นแรงฮีโรอีกเลยแรงฮีโรอีกเล่นได้แค่นี้อย่านะอย่านะ
เอา MP ไปรูดไหมโอ๊ต
พูดก็เกิน
โคตรเกรียนอะ ไอโอ๊ต มึงเกรงใจ
ใจเย็นนี่มึงก็ไปคนละทางนี่กูจะไปทางขวามึงก็ไปทางซ้ายดีอ่ะ
ไม่ มึงเกรงใจคนใช้เครื่องกากๆหน่อยโอเค มันแหลกเวลามึงตั้งรัวๆยิ่งเสียงนะโอ้โหกดโคโลโน่ด้วย
โอ้โหโหอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
โอ้โห เกาะเหลือไหม
โอ้โหลุงอัดตัวแทบตายยัดแม่
มันเตรียมเจาะมึงเลยอะ เฮ้ยเต็มหัว
มันจะเล่นบั๊กมันจะเล่นบั๊ก
หัวแตก
มันห่างกูมันห่างกูเพชร มันโจ๊กมันโจ๊กมันโจ๊ก
เฮ้ย เฮ้ยอย่าชุบดิ ซ้ำก่อนเลยกัน
ยิงซ้ำ
ท่านผู้ชมเห็นผมไหม
และนี่เราอีกทำอย่างนี้นะ สมเพศครับ
ไม่รู้ ไม่รู้ อยู่ข้างนอกนู่นแหละ มีเสียงรบกวนขออภัยนะครับผม เสียงรบกวนเมื่อไหร่เสียงด่านี่ต้องขออภัยเป็น อย่างที่สุด
มันอยู่ข้างใน
เฮ้ย
มันอยู่ไปทางซ้าย
เดี๋ยวมาเอา USP ยิงกูทำไมกูเลื่อนรถแค่นี้เอง ขออภัยแบบคำหยาบด้วยนะครับผม
โอ้ยเหี้ยโดนอัดตัวไอ้สัตว์
กูขอเอง
ยาหมดแล้วว่ะเพชร
กูขอเอง ชอบนักใช่ไหมเนี่ยลูกซองอ่ะฮะ อย่าให้เล่นลูกซองระยะนะเอายาปะ ปืนเหลือสอง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวกูเล่นเรื่องแค่นี้โชว์
จัดไป โอ้แม่ง ติดเล่นไง ถ้าติดเล่นก็เป็นซะอย่างเงี้ย อะ
เป็นไง เลือกแค่นี้กูก็ยังเล่นได้นะไอ้สัตว์
อะไรของมึงเนี่ย
ก็ไม่ได้โหดเท่าไหร่นะ5-1นะฮีโร่อีกเล่นได้แค่นี้หรอ
ฮีโรอีกอยากขึ้นได้แต่ไม่ได้อยากขึ้นไงครับมันเลยได้แค่นี้
แล้วมันก็รีพรุ่งนี้ด้วยทำไมอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเล่นแรงโชว์เลยเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวท่านผู้ชมได้เห็นคลิปผมดันแรงยาวๆเลยครับผม เนื่องจากช่วงนี้จะดันแรง
ก็ไม่ได้โหดเท่าไหร่หรอกนะมนุษย์
ซีซั่นนี้ขึ้นแดงไหมโอ๊ตหรือว่า
ไม่ลองนะเดี๋ยวลองปะล่ะ
เอาเดี๋ยวจะทำคลิปด้วย
มาแล้วมันอยู่ตรงตู้คอนเทนเนอร์เห็นปะ
เห็น อุ้ย
มันลุงยิงไง
โอ้โหยิ่งกว่าลุมอีกมึง ตัวหนึ่งมาเกาะตัวหนึ่งมาหัว เอาซะไม่ทัน
เป็นไงล่ะ
สำหรับคนที่ชื่อคามือคนนี้นะครับผมเป็นคนที่มาแทนคนหนึ่งอีกคนหนึ่งที่ด่าเอ้ยโอ๊ตอย่าไปเจาะมัน
มันจะชุบไงเหี้ย
อ๋อเหรอไม่เห็น สำหรับคนนี้ก็คือคนที่ด่าเมื่อวานนี้เอ้ย เมื่อวันพฤหัสเพราะผมรู้ว่าคลิปนี้ผมจะต้องลงวันจันทร์แน่นอนไม่ต้องห่วง ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมถึงลงวันจันทร์ ใช้เน็ตโรงเรียนลงคลิปครับเย่
ต่อยด้วยเป็นไงล่ะไอ้สัตว์
สองควงวะ มันขังมึงอีกแล้วอ่ะซองยาว4 นัด ไอ้วอลแตก5 นัดดิ มาดูสเต็ปออโต้กันนะฮะ ทำไมมุมกล้องมันเอียงวะโอ๊ต สวัสดหน้าจอเร็วไปเหรอมันเลยเอียงใช่ปะ
เล่นเชิงตึงเชิงหนานะ
เฮ้ยมันรอเลยเนี่ย ท่านผู้ชมผมขออภัยนะครับผมปรับภาพน่าจะราบรื่นเอาไว้ มันเลยไม่เห็นว่าศัตรูเต้นอยู่ หรือไม่แน่เขาก็ไม่ได้เต้นจริง
ไม่ได้เต้นมันยืนรอ
ๆโอเค
มันทำได้แค่นี้แหละแรงฮีโรอีกอะไรอ่ะ
อ่ะฮะดูไม่ทัน มาดูที่อัดเสียง
ทำไมหรอ
มาดูที่อัดเสียงแป๊บเดียวเองโอ้โห
ทำไมหรอก็ทำไมเลือดเหลือแค่20อ่ะ ก็ชนะได้เนาะ
โคตรเหี้ยเลย คือดูไม่ทันอ่ะ
ว่าไงอ่ะแรงฮีโรอีกทำได้แค่นี้อ่ะ
โอ๊ตกูโยนเกมนะ เดี๋ยวกูยืนมอง
อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ไม่กูยืนดูเฉยๆให้มึงยิงไปก่อน
โอ้ทำได้แค่นี้ก็อย่ามาเล่นเลย
เดี๋ยวกูจะลองย่อๆแล้ววิ่งขึ้นไปบนหนังยาง ถ้ามันให้ไปนะมันไม่ให้ไปกูก็ถอย เดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงนะโอ้ยมันยิงกูว่ะ ผมขึ้นแล้วก็ได้เดี๋ยวกูดูแถวนี้เอา เฮียมันอ้อมหลังมา
ใช่เหรอ
เนี่ย
ไม่มันอ้อมหลังแค่ตัวเดียว
ใช่ไง เดี๋ยวตัวหลังกูจะ
หัวนะ ตอนนั้นทายาอยู่เพชร
อุ้ยหัวแตกติดเล่นไงติดเล่นไง จะยืนเล็งเอ้ยมีคนเล่นวอลเปเกอร์ เฮ้ยวูดเปเกอร์ อะไรสักอย่างนั่นแหละ คือตัวเปเกอร์แน่นอน เรียบร้อย
อุ้ยเหี้ยแม่งลุมไอ้สัตว์
6-2
เล่นบอลเปกเกอร์ก็เล่นมาเถอะ
เฮ้ยกูอยากลองเล่นว่ะ สักหน่อยเนาะ
แล้วแต่เลยกูเล่นซอง แค่ดีเซอร์ก็ชนะได้แหละกลัวอะไรล่ะยิงไกลอ่ะ
โคตรเหี้ยเลย
กลัวอะไรล่ะไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
กู ท่านผู้ชมผมอนุญาตเรื่องแสงนะครับผม ไม่โอ้ถ้าเล่นแสงระหว่างเล่นนี่ในคลิปมันจะไม่สว่างขึ้นใช่ปะมันจะเท่าเดิมใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค อุ้ยมันอ้อมซ้ายมา
อ้อมซ้ายเหรอ
เฮ้ยขวาขวาพูดผิด โอ้โหขวา สองตัวเลยปะวะ
ขวาเต็มเลยเพชร
ใช่อยู่บ้านแอลตัวหนึ่ง
เห็นแล้ว
ว้ายตายโหง ปกติผมจะไม่เอาอารมณ์มาท่านผู้ชมก็สังเกตดีๆ อันนี้เนื่องจาก
มันมีอ้อมขวาด้วยนะเพชร
มีคนสแนประวัง อุ้ย อุ้ยโอ้โหอัดตัวกูเต็มเกือบแตก เงียบไม่เข้าเว้ย ต้องสายท่านผู้ชมทำไมผมตั้งแบบ โอ๊ตมีคนวิ่งไปนะ ถ้าเสียงหมารบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เชี่ย
อุ้ยเชี่ยพ่อมึงไงสัตว์อัด2 เม็ด มันอัด2 เม็ดเลยเพชร
เออมันกลัวแพ้อะเป็นมึงกลัวแพ้เหมือนก็ตอนแรกๆที่กูทำคลิปกับมึงอ่ะกูกลัวแพ้กูอัดตัวมึงยับเลยอ่ะ
มึงอย่ายืนโล่งดิเหี้ยเพชรแม่งยิงแม่นๆอยู่
โอ้โห
มึงยิงเอาชัวร์เลยไอ้เหี้ยแม่งลุม
โอ้โห
อัดตัวตายควาย
ไม่ทัน
ไม่ต้องมาร้องแล้วนะไม่ต้องแอคหรอกรับศพด้วยรับศพด้วยเดี๋ยวชนะตาหน้าชนะเดี๋ยวซ้ำศพเลย
เฮีย อย่างเงี้ยเลย เอาลูกซองไปเล่นเหมือนเดิมแหละดีละ เอาไปเกอร์ไม่เหมาะกับเรา จะปิดเกมไหมปิดเกมไหมหรือว่าเล่นไปอีกเกมหนึ่ง
แข่งวอลเปเกอร์กับกูมึงคิดผิดแล้วลูกรักกูด้วย
เฮ้ยแต่ไม่เท่า SVD ดูรักมึงมากกว่า
เอมี SVD ขายกูเล่นไปแล้ว
อย่านะอย่าให้เอา AW มาสับเล่นนะ นี่กูตั้งไอ้วอลแกล้งคนด้วย ไหว เคยปะล่ะทำไอ้วอลติดบั๊กตัวเองเอ้ยให้ตัวเองติดบั๊กอะ ตั้งเร็วจัดอุ้ยมันอยู่นี่
มันลุงกู
เฮ้ยโอ๊ตมันอัด ท่านผู้ชมได้ยินเสียงผมไหม
มันอัดตัวเลยเหรอมันอัดตัวเลยเหรอ
มันอัดเลยมันยิงเดี๋ยวคอยไปดูเดี๋ยวส่งให้ฟังมันอัดขนาดไหนอะ ประมาณ4 เมตรอะที่มันอัดไปอะ โอ้ เมื่อกี้มันยิงกี่เมตร อุ้ย2 เมตรว่ะ เฮีย ไหวปะ2-1 4-1ทำไปแล้ว2-1ต้องไหวปะ ยิงตีนกูว่า โหดูเกาะมึง
ถ้ามึงขึ้นเคนนะถ้ามึงขึ้นเคนนะไอ้สัตว์
โอ๊ตดูเกาะมึงก่อน เฮียมันขังมันขังโอ๊ตมันขัง ต้องรีบออก หัว 4-5
ไม่ตาย
เม็ดเดียวเม็ดเดียวมันเข้าเม็ดเดียว
โอ้โห หลายเม็ดเกินเล่นอันนี้ด้วย
โคโรโน่ ปืนอะไรวะซองอะไรวะทำไมเสียงงั้นซองยาววะ
ส่งยาวส่งยาว
โหดูเกาะดูเกาะครับท่านผู้ชม โอ๊ตมึง
อัดตัวเกินนี่
กำลังจะบอกให้เปิดกระเป๋าแล้วไอ้นี้ให้ดูหน่อย ดู damage ของหมวก อย่านะโอ๊ตถนัดจูบนะ
โอ้ยเหี้ยตัวไอ้ควาย
อ้าว แต่อัดตัวอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ มีเสียงหมาเห่าก็ขออภัยด้วยครับ
เพชรกูทนไม่ไหวแล้ว
อะไร
มึงจะเห็นอะไรในมือกูสั่นๆนะ
โอ้โห MP รุ่นรักมาแล้ว ลายเต็มตัวเล่นเลย
มึงจะเห็นอะไรสั่นๆในมือกูนะ
มีเสียงหมาเห่าขออภัยด้วยนะครับผม
เดี๋ยวระวังนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูทนไม่ไหวกูเล่น MP40 เลยนะ
เฮ้ยกลัวอะไร มึงเล่น MP40 กูเล่น100นัด
ตังกูจะหมดแล้วว่ะ
กดผิดฮะ
มันเล่นอัดตัวอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแรงฮีโรอีกทำได้แค่นี้ทุกคนดูไว้นะ
โอ้ยท่านผู้ชมผมขออภัยจริงๆหมามันเห่าไม่หยุดเลย เสียงแบบนี้มีตัวเดียวด้วย อยู่ไหนวะ โอ้
มันจะเล่นซ่อนแอบเหรอวะ
ย เฮ้ยเอ้า เนี่ยติดเล่นไงติดเล่นไง ไปไหน
มันเล่นซ่อนแอบกับเราอ่ะ
เฮ้ยมันอยู่บ้านเราเลยกูเห็นวิ่งอยู่น่ะ
มันเล่นซ่อนแอบกับเราไอ้เหี้ยเนี่ย มันเล่นเชิงตึงเชิงหนาเดี๋ยวคอยดูเหอะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเล่นเวกเตอร์คู่จะฮาเลยนะมึง
นี่อ่ะ <laughs> อย่า
สแนปไว้เหี้ยเล่นอย่างนี้เหรอ
ท่านผู้ชมผมถนัดลูกซองไกลนะ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมถึงถอยมาไกลอุ้ย
เฮ้ยระวังระวังสองตัวสองตัวสองตัว
แม่งโอ้โห
โอ้โหตัวยับเลยเหี้ย
ดูเลือดกูดิ ท่านผู้ชมครับดูฮะหมวก155กับ เกาะ คือ เกาะน้อยกว่าหมวกแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย หัวนะโหท่านผู้ชม
โอ้เกาะกูไอ้เหี้ย
ท่านผู้ชม เกาะผมแล้ว40แล้วท่านผู้ชมผมไม่ได้ซื้อที่ซ่อมเกาะมาไม่ต้องสงสัยครับ ทำไมผมถึงไม่ซ่อม
ไม่ต้องขังครับไอ้เหี้ย หัวแตกไปยึดแม่ หัวเพชร ไอ้สัตว์เป็นไงล่ะเย็ดแม่
ท่านผู้ชมถ้าเขาบอกว่าอัดตัวนี่ผมก็ไม่รู้จะเอาประโยคไหนมาบรรยายแล้วนะครับผม ท่านผู้ชมก็เห็นกันทั่วหน้านะครับ
บอกคนอื่นอัดตัวมึงอัดตัวกูหลายรอบเลยไอ้สัตว์อย่าพูดมากอย่าพูดมากไอ้เหี้ยมีหลักฐานเลยอัดตัวกูกี่รอบอะไอ้สัตว์
โอ้ยหลักฐานอย่างแน่นอะ บางทีก็เป็นคนที่จะดุ้งอะไรง่ายมากเลยนะเนี่ยล่าสุดทำไฟโซลาร์เซลล์เมื่อมืดปุ๊บไม่ก็ติดเอง
ไปคุยกันใน
ผมกดออกมาแล้วท่านผู้ชม ล่าสุดผมทำไฟโซลาร์เซลล์เมื่อมืดปุ๊บมันจะติดเองใช่ไหมครับ ผมก็ตกใจของมันเอง อยู่ดีๆมันก็ ติดผมก็ดุ้งเลย
มันขอเข้ามาเรื่อยๆเลยว่ะไอ้มันเข้าที่ฝั่งตรงข้ามอ่ะ
โอ๊ตแป๊บนึงนะโอ๊ตแป๊บนึงนะ มาแล้วครับท่านผู้ชม ไม่กี่เมมเต็มอีกแล้ว ก็
ทำไมอ่ะก็เกมแรกของวันก็ได้วอร์มมือนะไอ้พวกนี้ก็แค่ได้แค่วอร์มมืออ่ะ
ออกเกมไปยังวะ
วิดีโอกูเพิ่งมา
<laughs> ก็ชิวๆ
มันอยู่ในกลุ่มกับมันเล่นมัน ตอนนั้นมันอยู่ในกลุ่ม
เนี่ยตอนนี้ออกมาแล้วเนี่ย แคนขอเข้าร่วม ผมไม่ได้ยิงนะครับท่านผู้ชม ผมแค่ยังไม่พร้อม ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับคลิปนี้ผมแบ่ง2 part ผมควรบอกกลางคลิปแต่ต้นคลิปแต่ผมก็ นั่นแหละครับ เอ๊ะหรือว่า part เดียวพอวะ น่าจะพอแล้วครับท่านผู้ชมถ้าไม่เกิน20นาทีผมจะเอา part เดียวนะฮะ แต่ถ้าเกินก็2 part ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับไว้พบใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับผม
บ๊ายบายอย่าลืมติดตามช่อง Aotto F ด้วยบัตร